หนังสือเรียนหน้า สิบแปด นะคะ ยังอยู่ที่บทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งแสน นะคะ หน้า สิบแปด หน้านี้เขาบอกว่าไงคะ คุณครูคนสวยบอกว่าเปรียบเทียบ หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า นะคะ มาเปรียบเทียบกันสิอ่า ครูขอขยายหน่อยนะคะ มาขยายหน่อยนะคะอ่า คุณครูคนสวยบอกว่าไงคะ หนึ่งแสน กับ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หนึ่งแสนเป็นจำนวนหกหลัก หกหลักหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกต้องค่ะ หนึ่งแสนเป็นจำนวนหกหลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักแสน เราจะดูซ้ายสุดนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเราจะดูซ้ายสุดเสมอนะคะ หลักที่อยู่ซ้ายสุดเสมอนะคะ อ่า ซ้ายสุดคือเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หลักที่อยู่ซ้ายสุด เลขหนึ่งอยู่ในหลักแสน หนึ่งอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับหนึ่งแสนนะคะ หลักซ้ายสุดนะคือหลักแสนนะคะต่อไป เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า เป็นจำนวนห้าหลัก ห้าหลักไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้องค่ะ จำนวนห้าหลัก หลักที่อยู่ซ้ายสุดคือหลักหมื่นใช่ไหมคะ หลักที่อยู่ซ้ายสุดก็คือเลขเก้า เก้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่น นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนเราจะดูหลักที่อยู่ซ้ายสุดเสมอนะคะ ซ้ายสุดเสมอนะคะ เปรียบเทียบจำนวนหลักเอานะคะจะได้หนึ่งแสนมากกว่า เก้าหมื่น ใช่ไหมคะ นี่ หนึ่งแสนใช่ไหมคะ หนึ่งอยู่ในหลักแสนมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสน เก้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ เก้าหมื่น ดังนั้น หนึ่งแสนต้องมากกว่า เก้าหมื่น อยู่แล้วนะคะ อ่า หกหลักอะต้องมากกว่า ห้าหลักอยู่แล้วนะคะ คุณครูก็มีทริคแบบว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักมากกว่า จะมากกว่าจำนวนที่มีจำนวนหลักน้อยกว่าก็นั่นก็คือจำนวนหกหลักเนี่ยมากกว่าจำนวนห้าหลัก ถ้าตรงนี้เป็นจำนวนเจ็ดหลัก ก็ต้องมากกว่าจำนวนห้าหลักอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วดูจำดูจำนวนหลักเป็นหลักนะคะ อันไหนหลักหกอย่างเงี้ยหกหลักเนี่ยหกหลักก็ต้องมากกว่าห้าหลักอยู่แล้ว หน้าก่อนหน้านี้สี่หลักก็ต้องมากกว่าสามหลักอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ เรานับกันแบบนี้นะคะ แล้วเราเปรียบเทียบจำนวนเราจะดูตัวเลขซ้ายสุดเสมอนะคะ หลักที่อยู่ซ้ายสุดอยู่หลักไหนตัวเลขไหนนะคะ เรามาดูกันนะคะ อ่า ข้อนี้ก็จะได้ นี่หนึ่งอยู่ในหลักแสนมีค่าหนึ่งแสน เก้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่า เก้าหมื่น เพราะฉะนั้นหนึ่งแสนมากกว่า เก้าหมื่น อันนี้สัญลักษณ์เครื่องหมายมากกว่านะคะ ตัวเลขไหนครูเคยบอกแล้วว่าตัวเลขไหนที่มากกว่าอยู่ทางไหนเอาอ้าๆเนี่ยเครื่องหมายอ้าๆเนี่ยปากอ้าๆเนี่ยหันไปทางมากกว่านะคะไอตัวแหลมๆเนี่ยหันไปทางเลขน้อยกว่าเสมอนะคะ ดังนั้นหนึ่งแสนมากกว่า เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า หรือ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า น้อยกว่า หนึ่งแสนนะคะ นี่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เอาจุดๆไอ้ปากแหลมๆเนี่ยแหลมๆแหลมๆเนี่ยหันไปทางน้อยนะคะ แล้วปากอ้ R ของเขาเนี่ย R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  เนี่ยหันไปทางตัวเลขที่มากกว่านะคะ ถ้าตัวนี้ถ้าตัวเลขนี้เป็นห้า อ่าเติมในช่องว่างกับเลขสิบหนูจะเติมเครื่องหมายอะไรคะก็ต้องเติมเครื่องหมายน้อยกว่าใช่ไหมคะเอาแหลมๆเนี่ยนะคะไปตัวเลขที่น้อยกว่าและเอา R R ตรงนี้นะไปจำนวนไปฝั่งที่ที่อ่าหันไปทางตัวเลขที่มากกว่านะคะอันนี้ลองดูนะจำนวนมากกว่าน้อยกว่าหรือสมมติข้างหน้าเป็นสิบจงเติมตัวเลขอ่าสิบเป็นยังไงกว่าห้าคะมากกว่าใช่ไหมคะสิบต้องมากกว่าห้าอยู่แล้วจะเติมตัวยังเครื่องหมายมากกว่ายังไงคะ อา อาใช่ไหมคะเอา อา อานี่นะปาก อา อาเนี่ยหันไปทางตัวเลขที่มากและแหลมแหลมนี่นะหันไปทางตัวเลขที่น้อยนะคะนี่คือเครื่องหมายมากกว่านะคะอ่าไม่ยากเลยเนาะ มาดูแบบฝึกหัดด้านล่างค่ะ แบบฝึกหัดด้านล่างบอกว่ายังไงแบบฝึกหัดด้านล่าง อ่าแบบฝึกหัดบอกว่าเปรียบเทียบจำนวนนะให้เปรียบเทียบจำนวนดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างบอกว่าไง สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ กับ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ดูสิ ข้อไหนมีกี่หลักอ่ามีกี่หลัก และอันไหนมากกว่าน้อยกว่ามาดูกันสิ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นจำนวนกี่หลักคะห้าหลักห้าหลักไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถูกต้องห้าหลักนะคะ เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นจำนวนสี่หลักสี่หลักไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกต้องห้าหลักก็ต้องมากกว่าสี่หลักอยู่แล้วใช่ไหมคะดังนั้นดูตัวซ้ายสุดนะคะนี่ซ้ายสุดตัวนี้ไม่มีเห็นไหมอ่าหลักหมื่นไม่มีสี่ตัวซ้ายสุดสี่อยู่ในหลักหมื่นมีค่าเท่ากับ สี่หมื่น เก้าอยู่ในหลักพันมีค่าเท่ากับ เก้าพัน สี่หมื่น ต้องมากกว่า เก้าพัน อยู่แล้วนะคะดูหลักง่ายๆก็ได้ห้าหลักเนี่ยก็มากกว่าสี่หลักนะคะอ่าดังนั้น สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มากกว่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะใส่เครื่องหมายมากนะคะตัวเลขไหนที่มากเนี่ยเราเอาอาหันไปทางนั้นนะอ่า ต่อไปมาดูซิมาดูแบบฝึกหัดข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่กันนะคะที่หนึ่งข้อที่หนึ่งบอกว่าไงคะข้อที่หนึ่ง แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมคะนี่ครูเขียนเฉลยด้านล่างนะคะมาทำพร้อมๆกันนะคะอ่ามาทำพร้อมๆกันขอขยายหน่อยนะคะ มาทำพร้อมๆกันนะอ่า โจทย์ให้มา แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหมคะมาดูด้านล่างตัวแรกเลย แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นจำนวนสี่หลักใช่ไหมคะจำนวนสี่หลักไหมนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้อง ต่อไป หนึ่งหมื่น กับเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เป็นจำนวนห้าหลักห้าหลักใช่ไหมคะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้ว ดังนั้นจำนวนสี่หลักเป็นยังไงคะน้อยกว่าจำนวนห้าหลักใช่ไหมคะเลขสี่ก็ต้องน้อยกว่าเลขห้าใช่ไหมคะสี่ก็ต้องน้อยกว่าห้าอ่า สี่หลักน้อยกว่าห้าหลักเสมอนะคะดังนั้น แปดพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นยังไง น้อยกว่านะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าไปได้เลยนะคะ นี่น้อยกว่านะคะ นี่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ ดังนั้น แปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะคะอ่าต่อไปมาดูข้อสองค่ะ โจทย์ข้อสองบอกว่าไงคะ ข้อสอง หนึ่งแสนกับ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ามาดูกันซิทีละหลัก หนึ่งแสนเป็นจำนวนหกหลัก หกหลักใช่ไหมคะ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถูกต้อง หนึ่งแสนเป็นจำนวนหกหลัก เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นจำนวนห้าหลัก มานับกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกต้อง หกหลักเป็นยังไงกว่าห้าหลักคะ มากกว่า เครื่องหมายมากกว่าเป็นยังไง ดังนั้น หนึ่งแสนเป็นยังไงกว่า เป็นยังไงกว่า เก้าหมื่น ใส่เครื่องหมายมากกว่าใช่ไหมคะ หนึ่งแสนมากกว่า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ นี่เครื่องหมายมากกว่านะ อ่าเอาปากอ้าๆเนี่ยหันไปทางตัวเลขที่มากนะคะ หนึ่งแสน ดังนั้น หนึ่งแสนมากกว่า เก้าพันเก้าร้อย เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสาม มาดูข้อสาม โจทย์บอกว่าไงคะ สามพันหก กับ สามหมื่นหก พัน อ้าว มาดูซิจำนวนกี่หลัก สามพันหก เป็นจำนวนสี่หลักถูกไหมนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้อง จำนวนสี่หลัก แล้ว สามหมื่นหกพัน ล่ะ เป็นจำนวนห้าหลักถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่แล้วค่ะ สี่หลักเป็นยังไงกว่าห้าหลักคะ น้อยกว่าใช่ไหมคะ สี่หลักน้อยกว่าห้าหลัก ดังนั้น สามพันหก น้อยกว่า สามหมื่นหกพัน ใช่ไหมคะ ใส่เครื่องหมาย ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าไปเลยค่ะ อ่า ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า นี่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ อ่า ต่อไปข้อสี่นะคะ ข้อสี่โจทย์บอกว่าไง ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ กับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ มาดูกันเลยข้างล่างนะคะ ตัวแรก ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ เป็นจำนวนห้าหลัก ห้าหลักใช่ไหมนับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ห้าหลัก ต่อไป เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เก้าพันห้าร้อยเก้า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เป็นจำนวนสี่หลักมานับกันซิหนึ่ง สอง สาม สี่ ถูกต้อง ดังนั้น ห้าหลักเป็นยังไงคะ มากกว่าสี่หลักใช่ไหมคะ ดังนั้น ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ เป็นยังไงมากกว่า เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ เครื่องหมายมากกว่านะคะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ